สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมวันนี้อยู่กันที่ถนนคนเดินจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อันนี้ถนนคนเดินริมน้ำนะครับ ต้นแม่น้ำเจ้าพระยา วันนี้นะครับ วันที่ 21 มิถุนายน 2568 นะครับ มาขายของกันอีกแล้วจ้า อ่องมันปูย่างร้อนๆนะครับ นี่ครับเมนูหลากหลายเมนูครับ มีก้ามปู มีปูนึ่ง มีหอยโข่ง มีกุ้งย่างนะครับ ดูก่อนได้นะครับ ใครมานครสวรรค์ก็มาชมได้นะครับ ร้านค้ามากมาย จะหมดแล้วนะครับ นี่เราสุดส้มตำเข้าเลยจ้า คนเดินเยอะนะครับ ถนนคนเดินนะครับ ดูก่อนได้นะคะเมนูปูนาทางนี้เลยนะจ๊ะ หนึ่งมียำมีมันปูมีนะครับ ก่อนได้นะจ๊ะ ส้มตำนะครับ จากร้านอีแววปูนาซิ่ง ดูก่อนได้นะคะเมนูปูนาทางนี้เลยจ้า ขึ้นไม่ทันกันเลยทีเดียวครับผม ดูก่อนได้นะจ๊ะเมนูปูนาทางนี้เลยจ้า หนึ่งมียำมีมันปูมีนะคะพี่ดูก่อนได้นะจ๊ะ ครับมีเลือกซื้อหลายอย่างนะครับ อ้วนโทรศัพท์ ฝนเริ่มมาแล้วจ้า เกมเล่นทุกนัดเลยนะจ๊ะถนนคนเดิน ดูก่อนได้นะคะเมนูปูนาทางนี้เลยนะจ๊ะ ดูก่อนได้นะคะพี่เมนูปูนาเลยจ้า ขึ้นกันใหม่ๆกันนะครับ หลังจากที่ไม่ทัน ก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับ หมดแล้วหมดเลย ใครมาเดินเที่ยวก็มาเลือกซื้อหาได้นะครับ ถนนคนเดินนะครับผม
เดินจากท้ายขึ้นมา